แยกมือ
เออ สุดยอดเลย เด็กๆวันนี้กินข้าวอิ่ม กินข้าวจีกันพอน้องเขาอ่ะไหนก็ลืนมูเถอะดอก
ไปเอากระเป๋าก่อน
ไปลูกไปลูกไปลูกไป ตั้งใจเรียนนะคะโอ้เป็นโยงเงงมาเนี่ยนักเรียนน่ะแตกนวดนวด ตอนที่ได้เงินไปลูกไปโอ้ยนางงามคุณยายพ่อแต่งตัว คุณครูบอกให้แต่งแบบนี้เลยลูกไปลูกไปไปลูกไปไปขึ้นรถไป
ไม่แต่งแบบเปลี่ยนชุดก็ได้
เลยลูก ลูก ลูกไปไปลูกไป จ้าจ้าจ้า น้องขอนข้าวตั้งใจเรียนนะคะ ไปลูกไปไปลูกไป
แล้ววันนี้ค่ะ
ฮะ
นอนที่โรงเรียนก่อนค่ะ
เออเหรอคะวันนี้พากันเนี่ย
ไป
วันนี้ได้เอาเรนโบว์ไปค่ะแม่มดคุณครูให้เอาไป โอ้จัดห้องเหรอคะ ไปขึ้นไปค่ะไปลูกไป
นั่นแหละกระเป๋า
จ้าจ้า ขยับให้น้องนั่งด้วย ไปลูกไปไปลูกไป
นี่แหละ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินต้มเส้นแสนอร่อยของคุณยายค่ะ
อร่อยไหมลูกไหนชิมดูสิ
โอเคค่ะ
เอา น้องขวัญข้าวอร่อยไหมคะ ต้มเส้นโอ้อีพอตุ่นคุณกินคำใหญ่หลาย แซ่บหลายตีลูก
แล้วดูนี่
พี่ใบเงินก็กินคำใหญ่มากต้มเส้นแสนอร่อยของคุณยายอ่ะ
เมื่อกี้ยายยังไม่ใส่ใช่ไหมน้องกินคำใหญ่
น้องกินคำใหญ่ให้ยายดูเลยยายถึงคิวน้องกินคำใหญ่ให้แม่มดดูแล้วกว่า สุดยอดมากเลย
แล้วก็มาดูพี่โด
โอ้พี่โดนั่งกินไกลกว่าเพื่อนเลยอร่อยไหมครับพี่โดครับ
อร่อยมาก
เยอะค่ะมาม่าหล่น
ลูกอ่ะกินอะไรกินลูกกินเอาเด็กๆอ่ะ กินต้มเส้นกันวันนี้อาหารง่ายๆ ลูกอ่ะกินโอ้อร่อยเลยค่ะโอเค แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างใต้นี้ให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์มาใต้นี้เลยค่ะยายอึง
ค่ะ จ้าจ้าจ้า จ้าลูกอ่ะ
กดไลค์มาตรงนี้เลย
ค่ะ